นี่คือลำโพงจิ๋ว MagSafe ที่ทั้งพกพาง่าย เสียงดี แถมยังชาร์จไร้สายไปพร้อมกันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเปลี่ยนให้มือถือของคุณเนี่ยกลายเป็นโรงหนังเคลื่อนที่กันเลยทีเดียว กลับมาเจอกับเก่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ HiFuture Mega S ลำโพงขนาดเล็กที่ความสามารถไม่เล็ก แม้ว่าน้องเนี่ยจะมีน้ำหนักเพียง เก้าสิบ กรัม แต่ความสามารถที่ให้มาคือจัดเต็มสุดๆ โดยในเรื่องของเสียงเนี่ยน้องคนนี้มีกำลังขับมาให้มากถึง ห้า วัตต์ ซึ่งถือว่าแรงมากๆถ้าเทียบกับขนาดแค่นี้ โดยเสียงที่น้องปล่อยออกมาเนี่ยจะให้ความรู้สึกเสียงใส เสียงคมชัด แล้วก็ฟังสบาย ซึ่งการเชื่อมต่อน้องคนนี้เข้ากับมือถือเนี่ยจะใช้ระบบบลูทูธ ห้าจุดสี่ ที่ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยเสถียรมากๆ ไม่มี delay ไม่มีสะดุด ไม่ทำให้เสียอรรถรส เวลาเราดูหนังหรือเล่นเกมเนี่ยเสียงตรงกับภาพเป๊ะๆ แถมถ้าซื้อน้องเป็นแพ็คคู่เนี่ยน้องจะมีโหมดที่ชื่อว่า ที ดับเบิลยู เอส ที่ใช้เชื่อมต่อลำโพง Mega S สอง ตัว เพื่อใช้แยกเสียงซ้ายขวา บอกเลยว่าอันนี้โหดมากๆครับ ให้ feeling เหมือนโรงหนังสุดๆ แล้วในเรื่องของการใช้งานเนี่ยลำโพงตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มือถือหรือแบตเตอรี่ของลำโพง เพราะถ้าคุณเสียบสายชาร์จเข้าไปที่ตัวลำโพงเนี่ยลำโพงตัวนี้จะชาร์จทั้งตัวมันเองแล้วก็มือถือของคุณให้แบบไร้สาย บอกเลยว่าไฟเข้าทั้งคู่ไม่มีแบตหมดแน่นอน โดยส่วนตัวผมเองเนี่ย situation ที่ใช้ลำโพงตัวนี้บ่อยสุดๆ ก็คือตอนนั่งกินข้าว ปกติเวลาเรานั่งกินข้าวมักจะเปิดอะไรดูคู่กันไปด้วยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องคอยหาไอ้นู่นไอ้นี่มาพิงมือถือของเรา แต่ว่าตั้งแต่มีลำโพงตัวนี้ก็คือสบายมากๆเลย สามารถใช้ตั้งมือถือได้ แถมยังทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยดีขึ้นอีกหลายเท่าเลย เพิ่มอรรถรสในการดูไปกินไปมากๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้มองน้องเป็นแค่ลำโพงแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของโทรศัพท์มือถือเลยทีเดียว เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์จริงๆ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือทำงาน แถมดีไซน์เนี่ยก็ดูพรีเมียมมากๆ สามารถพกพาติดกับโทรศัพท์มือถือของคุณออกไปข้างนอกได้เลย ถ้าคุณกำลังมองหาลำโพงตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งที่มีความสามารถที่หลากหลาย บอกเลยว่าต้องจัด HiFuture Mega S ตัวนี้เลยครับ เจ๋งจริง พิกัดตะกร้าด้านล่าง